เอาละผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้คือช่องของ N U R Creator แล้ววันนี้เราอยู่ในเกม HON นะครับผม Hero of New Earth นั่นเองนะครับผมวันนี้ผมมีความคิดที่แบบกวนตีนชาวบ้านเว้ยคือแบบผมจะมาเกรียนนะครับผมเกรียนนะครับผมเกรียนหาคนเกรียนเกรียนในโหมด MID WAR นะครับผมไปเกรียนในสามทางเดี๋ยวโดนสตีนเอานะครับผมก็เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับผมจะเป็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ เอ็นยูอาร์ กันด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของผมนั่นเองนะครับผมก็รับชมกันได้เลยครับ โอเคครับผมเราก็ทำการจับคู่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเราเจอห้องแล้วตอนนี้ไม่รู้ว่าฝั่งเราเนี่ยจะเล่นเป็นด้านของอะไรนะครับผม
Ban a hero.
ก็ขออนุญาตแบนเลยนะครับผมผมจะแบนเอ่อน่าจะ พี ดี ป่ะ ด็อกเตอร์โอเคสองตัวนี้ที่ผมจะเลือกแบนนะครับผมเพราะว่าผมเกลียดผมสู้ไม่ได้นะครับผมโอเคเพื่อนเราจะเลือกตัวอะไรเฮ้ยตอนนี้อาร์เทอรี่หลุดนะครับผมท่านผู้ชมอาร์เทอรี่หลุดอาร์เทอรี่หลุดนะมีเพื่อนเล็งไปละปึ้งสวยอู้หลุดทันเดอร์ไปเนาะตัว skill ค่อนข้างที่จะเกรียนเลยนะผมน่าเบื่อมากเลยทันเดอร์เนี่ย
Kinesis.
เดี๋ยวตอนนี้ผมจะเล่นเป็นในด้านของเอ่อแฮกแล้วกันครับผม Wretched Hag นะครับผมแม่มดจอมพลังของเราเองอ่ามีอวตารตัวไหนบ้างนะเนี่ยซิตาเรดี้ลามายานาเลดี้ซื้อไปเลย
Forsaken Archer.
ร่างไทยนะผมร่างไทยน่าจะเป็นร่างไทยนะเนี่ย skin ตัวเนี้ย
Wretched Hag.
ผมกดไปเลยนะครับผมจังหวะนี้ฝั่งของผู้เล่นฝั่งตรงข้ามยังไม่กดนะครับเพราะว่าน่าจะดูเชิงเรานะครับผม
Get it on. Chipper.
ฝั่งของศัตรูจะมีสลแวกทันเดอร์โนแมดนะครับผมนิมโฟล่าเปเปิลแล้วก็ฝั่งผมเนี่ยจะมีของอาร์เทอรี่นะครับผมจินิซิตเดอะคิปเปอร์แล้วก็มีของวิชั่นแฮกแล้วก็ฟอร์สเคนนั่นเองครับผมฝั่งผมไม่มีแท้งจัดๆนะถือว่ามีตัวที่ยืนได้ตัวหนึ่งก็คือกินิซิตนะครับผมฝั่งเขานี้น่าจะโดนช้อนแกงแบบว่าเป๊ปบิงเข้ามาใส่อาร์เทอรี่นะน่าจะเป็นได้นะครับผมจังหวะนี้เราไปรับชมเลยนะครับผมว่าเกมนี้ใครจะ win นะครับผมก็อันนี้อัดสดกันเลยทีเดียวเราไม่ได้พากนะครับผมท่านผู้ชมนี่นะ lag เป็น lag ไม่ lag เป็นไม่ lag นะครับผมตอนนี้ ping อยู่ที่เจ็ดสิบกว่าห้าสิบกว่านี่ถือว่าดีมากเลยนะครับผมแล้วก็ เอฟ พี เอส ของเราเนี่ยร้อยกว่าเลยนะครับผมถือว่าโอเคมากๆในด้านของ skill นะเราต้องอัพสาม skill มาก่อนเอาผมจะออกในด้านของรีมานามาดีไหมเนี่ยมันรีมานาให้เพื่อน
ชิปเปอร์ชิปเปอร์เดี๋ยวถ้าเป๊ปได้ พี เค แล้วอะใส่โล่ให้ผมหน่อยนะ ผมน่าจะโดนมัน่เข้า
นี มีการนัดแนะกันนะครับผมว่าเออถ้าแบบเป๊ปได้ พี เค แล้วอย่างเงี้ยได้ Pocket Key แล้วนะครับผมมันชื่อว่าอะไรนะ Portal Key เหรอเดี๋ยวผมลืมชื่อนะ Portal Key นะครับผมถ้าได้ พี เค แล้วใส่เกราะให้หน่อยนะครับผมอธิบายกันยาวเลยทีเดียวก็เพราะว่าจำชื่อไอเทมไม่ค่อยได้นั่นเองนะครับผม
skill เราบวกรัวๆได้นะเว้ย
อ่าบวกรัวๆเลยเหรอได้ดีได้ดี โอเคตอนนี้เราก๊อปฝั่งเราก๊อป skill ของทันเดอร์มาแล้วครับผมจังหวะนี้ผมขอฟาร์มเลเวลก่อนละกัน รับตีนให้เพื่อน ลัดช็อตได้ชิวอะบอกเลยโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมเข้าทำไมทำไม ผมรู้ละ เฉยไม่น่าโลภเลย ผมเมื่อกี้เข้าไปกะจะเป็น last shot นะครับผมแต่ว่าไม่ทัน
ไอ้เหี้ยกูลืมดูตัว
โอ้โหได้อยู่ได้อยู่ถือว่าได้สามครับผมฝั่งเราได้สามผมเสียไปหนึ่งแล้วโอ้โห อันนี้ผมจะเล่นเป็นสายกวนตีนแล้วกันนะผมเดี๋ยวผมจะออกของพวกกันนะผมกันแบบว่าช่วยเพื่อนหน่อยนะครับผม ออกเป็นในด้านของเฮกหรือว่าใบออกมาช่วยเพื่อนนะครับผม ไม่งั้นน่าจะไม่ไหว เดี๋ยวผมบอกรีมานาย
วอดวอดวอดเนินให้หน่อยได้ปะมืดวะ
ไม่มีตังค์ครับจังหวะนี้วอร์ดให้เพื่อนไม่ได้ ปึ้ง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 ตันวอลไปครับจังหวะหนึ่งสโลแวกเข้ามาทำไมครับจังหวะนี้ แต่มันก็ไม่ทำอะไรนะ ผมเนี่ย up skill สามนำแล้วกันนะผมกะว่าจะ blink เข้าไปแบบว่า skill สามแรงๆเลยอะ ฝั่งมันมี skill heal นะครับผมมีของนิฟอล่าเทพ อาร์ โอ วี นะครับผม วิ skill แบบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
วอดเนินให้คนหนึ่งได้ปะ
skill ใกล้มาก คอสเหรอ จะไปไหนกัน แป๊บแป๊บโอเค
กำลังซื้อกำลังซื้อไม่ต้องไม่ต้องซื้อนะเดี๋ยวซื้อเอง
คนเดียวพอคนเดียวต้นเดียวพอ วอดฝั่งเรานะวอดฝั่งมันไม่ได้นะฝั่งมันทันเดอร์ผ่าตัด
อ่าทีมเรารู้สึกว่าจะมีคนเป็นงานอยู่นะครับผมอ่า
เฮ้ย ใครหยุดไปไหนก่อน
อัตเทอรี่น่าจะเป็นงานนะครับ
เพื่อนอะ
โอเคถ้ามีคนเป็นงานถือว่าโอเคอยู่นะครับผมฮอกไอเรามึงโอ้โห ฮอกไอ <laughs> ฮอกไอไม่ใช่ฮอกไอนะฮอกไอ
ลุยลุยลุย
มิดวอลก็จะมีหน้าเดิมๆนะครับผมนะอันนี้ไอซ์เก้าเก้าเก้าคนนี้ผมก็เคยเล่นด้วยนะครับผมท่านผู้ชมแต่ฝั่งฝั่งคนอื่นนี่ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันอีกฝั่งนึงนี่เคยเล่นกับผมหรือเปล่า
บอกเน้นเอา ไอ้ทันเดอร์ก่อนนะต้นเกมอะมัน damage หนัก โอ้โห ปักไม่โดนได้ไงวะเพื่อน
มากันต่อครับผมเกม เอาแล้วโดนแล้วครับผมเปปเปิลเข้ามาปุ๊บแตกผมบอกเลยแตกแรง skill ผมแรงมาก
เราไม่มี stun เลยไอ้เหี้ย
ใช่ใช่ทีมเราไม่มี stun ครับผม อยากได้อยู่นะแต่มันเข้ายากว่ะ ถ้า skill สามผม up
รีมานายัง
เลือกสามนี่ผมน่าจะไปอยู่นะ
มานาหมดแล้วเหี้ย
เดี๋ยวเราได้รีมานาแล้วเราค่อยรีให้เพื่อนนะครับผมจังหวะนี้ โอเค skill สามเราค่อนข้างที่จะแรงแล้วตอนนี้ท่านผู้ชม
Regeneration.
มันไม่กล้าลงมาเลยนะครับผม ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรแต่ skill ฝั่งเราจัดจ้านแต่ว่า late game ฝั่งมันถ้ามีคนเล่นเป็นก็คือ ทีมผมน่าจะโดนหนัก
เรียบร้อยกับบอก
หลังเกม skill พวกนี้มันจะแรงไงทันเดอร์ก็จะแรงนะครับผม
พับจอพับจอ
ผมอยากเข้าไป ulti ศาสตร์มากเลย ulti ผมอะ เดี๋ยวรอไว้หกเดี๋ยวเปิดให้เพื่อนสวยๆเลยนะผมแล้วก็
เหี้ยวอร์ดตกปะเนี่ย
เราไปไล่เก็บทีละตัวเอานะครับผมเพราะว่า skill ผมเนี่ย
ว่าวอร์ดตก
ค่อนข้างที่จะโกงนะครับผมแรงค่อนข้างค่อนข้างแรงนะครับผม ถ้าออกคาถาฟ้าอีกอะโอ้ยชิลนะครับผม บ้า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 มาดิมาดิ
พี่กูวอร์ดตกไอ้เหี้ยเอ้ย
โอเคได้ละตัวหนึ่ง วู้ไม่ได้ โอเคเราได้ในหน้าของดีมานาวมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวให้เพื่อนยิงรัวๆแล้วเราเข้าไปเก็บงานแล้วกันนะครับผมถ้าไป solo queue ผมยังไม่มีปัญญานะตอนนี้ มาแล้วนะครับผมสมองนะครับผม สมองมาแล้ว ถ้าผมเวลหกนะเอาจริงเมื่อกี้ตอนที่ฉากที่มันฮิวนะผม พุ่งไปแล้ว ulti น่าจะโอเค อย่างน้อยก็ทำ damage ให้เพื่อนได้ค่อนข้างที่จะเยอะ มันไม่กล้าออกมาเลยครับผมเกมนี้อาจจะน่าเบื่อน่าเบื่อหน่อยนะเพราะว่าบุ้มบั้มอีกทีก็หลังเกมด้วยผมว่านะ โอเคมาผมได้ ulti แล้ว
ยกตายนะเนี่ย
รีมานากันแล้วกันโอเค รอมันออนนะผมจังหวะนี้ อุ้ยเกือบตายนั่นน่ะ โอเครอรอรอมันรวม รอมันฮิวรอมันรวม สวยได้สองตัวครับผม จะขึ้นไปของคาถาฟ้าก่อนเลยแล้วกันนะครับผม ว่าเราต้องการ skill แบบหนักๆหลังหลังเกมมันจะได้แบบไม่เหนื่อยเรามากนะครับผมเราจะได้มีของหน่อยแล้วโดนกดตั้งแต่ต้นเกมนี่เราเราจะเหนื่อยมาก ลาไปก่อนแล้วกัน ผมโดนละ แต่วันนี้เราจะไม่สวนนะโนแมทแม่งมันแรง
โอ้ยครับเกือบตาย
ไม่รอดเหมือนกันเลยเจอโนแมทถ้ามีรองเท้านี่น่าจะมีโอกาสรอดนะครับผม
โอ้เหี้ย
ถ้ามันมี ulti ผมเอาได้นะโนแมทอ่ะ ผมมันมีรองเท้านะครับผม ผมอยากได้ให้ฉากที่มันแบบว่ามันฮิวกันอะนะผมจะเข้าไปตอนนั้นน่าจะโอเคมากเลย จังหวะนี้มันไม่ออกมากันเลยนะครับผมท่านผู้ชมอยู่ข้างหลังหลังนู่นน่ะหลังป้อมนู่นน่ะ โอเคเพื่อนเริ่มแรงแล้วจังหวะนี้ มีหน้าที่แค่ support เพื่อนนะตอนนี้หน้าเกม เป๊ปยังไม่ได้ พี เค นะผมจังหวะนี้น่าจะรออีกนานเลย อัลเทอรี่น่าจะโดนแล้ว
ชิบหายแล้วไง
โอ้โห ไม่ได้ skill เลยนะผมลืม แต่ว่าจะแบบตีต่อแล้วก็ skill สามนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่ก็ได้ครับผมขอคนได้ของรองเท้าก่อนแล้วกันไม่งั้นเราวิ่งหนีไม่ทันผมวิ่งตามก็ไม่ทันเหมือนกัน
โอ้ยชิปเปอร์กลับบ้านมาไม่กลับมากดขวดมา
ถอยไป
ไอ้เหี้ยไม่มีบูทเมื่อกี้
จังหวะ team fight ของเราน่าจะเสียเปรียบนะผมถ้า team fight ฝั่งมันครบพันกว่า
แอบไปหัวส้มตรงนี้ให้หน่อยดิใครก็ได้ ไอ้แฮกแห้งไอ้สัตว์
Haste.
ไปพีเคนะ
ระวัง
รอดอยู่ทำแมนตีนะผมไม่ตายหรอก เกือบไปผมก็จะไปเอาไอ้นินจาสักหน่อยเมื่อกี้ผมไม่รู้มันอยู่ไหนอะจะเดิน โอเคซับ damage ได้โอเค เกือบตาย <laughs> จุดจุดจุดใส่เลยอ่ะ <laughs> วันนี้จุดจุดใส่เลยอ่ะไม่ตายนะครับผมเมื่อกี้มีกล่องชิปเปอร์อยู่
เห็นแล้วเห็นแล้ว ชิปเปอร์ใส่โล่ให้กูเรื่อยๆไม่ตายหรอกคอมเดียว โล่ไม่เป็นไรอ่ะเวลสี่ ไม่ตายไม่ตายไม่ตายไม่ ตายแล้วไหนเฮีย
ทีมเราถือว่าเป็นงานอยู่นะไม่งั้นนี่ต่างคนต่างแบบตัวมันไม่เข้ากันอ่ะน่าน่าจะเล่นยากนะครับผม ตัวแบบไม่น่าเข้ากันได้ <laughs> ทีมแบบเอออะไรวะ แต่ก็โอเคอยู่นะเพื่อนเพื่อนเป็นงานอยู่ครับ ทีมฝั่งมันไม่น่าจะออกมาเลยนะผมน่าจะรอให้เราไปดูเดี๋ยวผมขอแหลมๆหน่อยแล้วกันน่าจะไม่โดนตันหรอกมั้ง เป๊ปไก่ยกยกอาร์เทอรี่อย่างเดียวเลยอะ หายเลยนะผมหายไปจาก map เลยตอนเนี้ย นั้นผมว่าแล้ว
Serial killer.
โอ้พีเคสัตว์
ได้เฮดด้วยโอ้โห มันกะล้วงเอาเพื่อนรัวๆแหละจังหวะนี้ โอ้โหโดนเล่น โอ้เพื่อนเหลือนิดเดียวอ่ะไม่เอาอ่ะ
สัตว์ ชิโนแมด
มันเข้าหลายตัวแล้วท่านผู้ชมแบบว่า ดูดิ พี เค สองตัวโอ้ อยู่ใกล้อาร์เทอรี่น่าจะเป็นปัญหาละตอนเนี้ย
โอ้ยลูกอีสัตว์เอ้ย เฮ้ยมันวอร์ดตรงเนี้ยแก้ให้หน่อยดิ ทีเดียวเอง
Illusion.
ตรงไหน
เนี่ยเนี่ย
ตอนนี้น่าจะเล่นยากแล้ว มี พี เค สองตัวแล้วนะผม โนแมดคิวไปหก เป๊ปคิวไปสามนะครับผม เดี๋ยวมาแก้เกม ไม่รู้จะแก้เกมได้ยังไงน่าจะอยู่ที่เราออกของนะครับผมท่านผู้ชม ออก ถ้าออกนูนี่น่าจะกันได้นะผมว่าโอเคระดับหนึ่งอะ อันตรายมากอยู่ใกล้กันอะ แรงมากเลยทันเดอร์ โอ้โห อ๋อบวกแล้วจังหวะนี้ผมต้องลงไปก่อน โอเคที่มันถ้ามันบุกงี้พวกผมจะได้เปรียบหน่อยนะครับผม
ออกพายุให้คนหนึ่งได้ปะช่วยกูอ่ะ
เฮ้ยนิดเดียว
Ultimate Warrior.
โอ้โห ไม่ได้เลยว่ะมันแบบ ผมไม่น่าตามมาเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่ทันเดอร์จุดๆใส่ผมคืนเลยอะ <laughs> ได้ได้ได้โอ้ผมแค้นเลยมามามา <laughs> มีคนมีคนเปิดประเด็นด้วยกับเราก็สนุกหน่อย ลาดเลยลาดเลยจังหวะเนี้ย
Legendary.
โอ้ยากแล้ว โอเคถือว่าได้คาถาฟ้าแล้วนะผมเดี๋ยวเราไปสัตว์รัวๆเลยดีกว่าจังหวะนี้เราได้ทำสกอร์นะผมเราจะได้ทำสกอร์ ต่อไปน่าจะเอาของกันสักหนึ่งชิ้นนะผมออกนูมาก็โอเคละ แต่ฮันเดอร์มันก็ปลดนูได้เนาะแบบว่า skill มัน cooldown ไวอะไรเงี้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าโอเคอยู่ดีกว่า เราอยู่ไกลๆเข้าไว้จะได้ไม่โดน
แม้หนทางจะยาวไกลข้าจะฝ่าฟันเพื่อรักแท้ ข้าคิดถึงพี่เหลือ
ไม่เก็บบอกไม่เก็บบอกเพื่อน
แม้หนทางจะยาวไกลข้าจะฝ่าฟัน
Regeneration.
ใจเย็นขอพักบ้าง
Onslaught.
ผมว่าพิษมันไม่แรงกว่าเดี๋ยวผมขอออกของในด้านของสเปล ใส่ไปอีก โอ้เพื่อนไม่อยู่เพื่อนหลุดอีกอ๋อเจริญ ไม่งั้นฉากเมื่อกี้น่าจะสวยเลยผม อาร์ พี จี ลงลูกนึงคือแบบยิงชิวเลยอะ
ข้าคิดถึงพี่ ถึงเวลาที่ข้าจะต้องลุกขึ้นสู้ ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ แม้หนทางจะยาว
นิ่มขนาดนี้เนี่ยมันคนหรือขี้กันวะ
Savage Sick.
เฮ้ยผมจะให้โนแมสสะบัดมาทางนี้สักหน่อยผมกดผิดตัวเหรอวะเมื่อกี้ไม่ทันดู
Double tap.
วันนี้ให้เพื่อนเราโอ้ยเพื่อนเราเล่นเป็นสายของ skill ว่ะเพื่อนไม่ได้ออกแบบว่ากันวงกันเวทมาดันให้เรานะ แต่ก็โอเคอยู่เพื่อนเก็บไว้ตั้งแปดศูนย์นะอินทัชโหดมาก ได้ปะเนี่ย แหลมนึงวะ ตันสาม เดี๋ยวต้องถามเพื่อนก่อนใครเอาคาถาฟ้าบ้าง คนไหนเอาคาถาฟ้าเพื่อน เรารับได้รับไปก่อนตอนเนี้ย
Should have done a barrel roll.
สวยปึ้ง
Killtacular!
Your shadow stalks you.
ได้อยู่นะครับผม
Boom shakalaka!
ได้สองได้สอง
To ascension.
เดี๋ยวเราออกเป็นเจ็ดน่าจะเจ็ดมัน up skill ไกลได้ด้วยอะเจ็ดอะผมอยากได้เดี๋ยว up ให้ไกลๆหน่อยนะครับผม up เป็นใส่ใส่เจ็ด ใส่เจ็ดแรงขึ้นอีก
Champion of Newerth.
Flawless victory! The Legion is bad at tower defense.
Double tap. Invisibility.
เดี๋ยวผมคิดก่อนตอนนี้ผมจะออกอะไร <laughs> ผมคิดไม่ออก จะเล่น skill สาย skill แรงไปเลยนะครับผมตอนนี้ สาย skill แรง เอาเจดมันจะไกลขึ้นอีก โอเค ลงเป็นใส่เจดแล้วกันนะครับผม เจด
My cake is not a lie.
แต่เจดใส่เป็นของ Spell Shard อีกน่าจะแรงมาก เดี๋ยวออกเป็นในด้านของไอคอนอีกนะครับผม โอ้ mana เหลือๆบอกเลย เดี๋ยวออกไปไอคอนก่อนแล้วกันนะครับผม
อยู่ที่ใด ข้าคิดถึงพี่เหลือเกิน
ทันเดอร์ได้แล้วเนี่ย ได้ได้ Spell Shard ได้เจด ของทันเดอร์ประมาณเราเลยแต่เราน่าจะรวยกว่านิดนึง โอเคเพื่อนจะอิมละอีกตัวเดียว
War never changes.
โดนมั้ยเนี่ย โดนอยู่ เก็บมาเลยแล้วกัน
Can stop your ascension like
โอเคเพื่อนอิม โอ้โหโหดมากเลย เจเนซิสอิมนะครับผมจังหวะนี้ ผมต้องกลับก่อนไม่งั้นผมจะโดนเซตหย่อ เซตหย่อจากทันเดอร์ <laughs> รัวๆนิโคล่าหนึ่งสิบนะผม เทพ อาร์ โอ วี เทพ อาร์ โอ วี ไม่ได้เทพฮอนนะครับผม <laughs> เราเล่นนะ เราเล่นนะ ฝั่งเขาโนแมสน่าจะได้คิวเยอะสุดแล้วนะครับผม แล้วก็ในด้านของเป๊ป โอเค เดี๋ยวเราไปป่วน skill เรากันต่อดีกว่าท่านผู้ชม skill ผม cooldown ไว้แล้ว
Double tap.
แล้วก็ออก spell ออกไอคอน โอ้อีกนิดเดียวเราจะเทพแล้ว
Are soaring.
ต้องไปช่วยเพื่อนก่อนจังหวะนี้
Should have my own bell.
smackdown เลยจังหวะนี้ <laughs> ปั่นผม ผมว่ามันแค้นผมแน่เลยอะดูทรงนะ
Regeneration.
มันจุดๆใส่ผมอะ <laughs> ต่างคนต่างเปิดกัน <laughs> ประเด็น โอเค เราค่อยๆเล่นไปจังหวะนี้เราค่อยๆดันนะครับผม ได้อยู่ได้อยู่
นิ่มขนาด
ระวังโนแมสเพื่อน
คนหรือขี้กันวะ
เซฟมา วิ่ง อุ้ยโดนตัน
Flawless victory! Cleanse them in the light.
ยิมสองตัวเหรอ ใช่เหรอ
Double tap.
นี่อ่ะทันเดอร์ เฮ้ย นี่อ่ะโนแมส เข้ามาในจังหวะที่ผม ulti พอดีอะสวยเลยอะผมกล่าวไว้แล้วนะ
ที่นั้นมีทุกข์
ว่าโอเคนะ เพื่อนเล่นเป็นตอนนี้โหดมาก
เฮ้ยวอดวอดวอด
ข้าคิดถึงพี่เหลือเกิน
ได้ไอคอนมาแล้วนะครับผม มานา เราจะไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนี้นะครับผม
แม้หนทางจะยาวไกล
ชิบหายแล้วไง
ฟันเพื่อรักแท้
Cleanse them in the light.
ต่อไปออกเป็นนูดีกว่า ผมกันไว้ กันได้หลายตัวเลยนูกันได้โนแมสกันได้แบบว่าเป๊ปด้วย กันตัวที่มันเข้าไปชิดตัวเราเป๊ป
ข้าคิดถึงพี่เหลือ
บิงมายก
ที่ใดมีรัก ที่นั้นมีทุกข์
ถือว่าโอเคมากครับผมตานี้
ข้าคิดถึงพี่เหลือเกิน
เราวอร์ดข้างบน อ้าวยอมแล้วนะครับผมท่านผู้ชม ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยกับแมตช์ MID WAR นะ เล่นขำๆนะท่านผู้ชมประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับผม ก็ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผมนะท่านผู้ชม ออกไปหมดแล้วนะครับ
The Legion is bad at tower defense.
ว่าโอเคอะ
All your base are belong to us.
นะครับผมก็บ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปต่อไป ครับ
Hellborn reached the credits.
Biatch, I am not a psycho.